อ่ะ
เอาเข้าละเข้าละเข้าเกมละ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
เกมเรือ
เฮีย
มาแล้วมาแล้ว
ถ่าย
วันนี้กูต้องมาเลี้ยงดูเด็กๆว่ะ
เฮ้ยโหมด hard มันยิงกันได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ดิลองลองยิงไอ้เล็กดิไอ้เล็ก
ได้เหรอ
อย่า
อยู่ไหนวะกูหาไม่เจอกูหาไม่เจอ
ทำไมพวกมึงน่ารักกันจังวะโอ้ยโอ้ยอยาอยาอยา
ไอ้เหี้ยเลือดเลือด
อุ้ยอุ้ย
ตายเยอะ
ขอ Imperial ขอ Imperial
เอ้ย อ้าวกูทำเฉย
เอ้ยเปิดคลิปเลยเนี่ย
เอ้ายังไม่เปิดคลิปเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Left four Dead คนวัยใสหัวใจวัยรุ่น วันนี้เราอยู่พิธีกรใหม่นะครับ
ใจวัยรุ่นอะไร
ซึ่งวันนี้ไม่ได้เชิญคุณปุ๊บปั๊บมา น่าเสียดายจริงๆอ้าวเหี้ย
เอ้ยข้างหลังข้างหลังอ้ว
เพื่อนกูลงไปนอนดมพื้นแล้วไอ้เหี้ยไม่อยากเปลี่ยนตัวมากเลยอะน่าจะเอามองอัสมาจะได้แบบเข้ากับพวกมึงหน่อย
ทุกคนกำลัง ตัน
ช่วยช่วยช่วยกูอยู่ช่วยกูที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทานหลุดไปแล้ว
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเสียงแม่งดังว่ะ
เออเออเออ เฮ้ย แม่งเสียงยู เอเป็นเสียง Windows เอ็กซ์ อี
ลดเสียงเกมไปเลย
กูกลับมาละไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์
อันมึงกำลังจะตายเพื่อน
เออระวัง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 
เฮ้ยทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้โอ้โหประสบการณ์เรื่องโลดโอ้ยเหี้ยกูโดน
อู้
ข้างหลังข้างหลังเออนั่นแหละ
เพื่อน
สวยทาน
หน้ากูจะมืดแล้วเอ้ยช่วยกัปตันช่วยกัปตัน
เฮ้ยตันขากระเพก
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
มืดจังวะโอ้เหี้ยตัวเหี้ยเขียวเฮ้ย
เฮีย
อันนี้เป็นคนที่ดี
ยูเอ็มพีว่ะ
ทาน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 ดูทานทานดูนี่ทานดูนี่
เลย
ไหนไหนเล็ก
ทานรู้ไหมว่าซอมบี้มันยิงคนได้ซอมบี้ยิงคนได้รู้ไหม
โอ้
เก้าเอ้า
เฮียโอ้ไอสัตว์ตายเลยไอ้เฮียโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ขอกูเกิดก่อนเถอะไอ้เฮียกูจะเอาเรือหลอดมึงแบบตายแล้วตายอีกไอ้เฮียมึงเจอกูไอ้สัตว์
ทานก็นึกว่ามึงก็แค่ล้ม
ไม่ไหวแล้วกูจะตามกัปตันไปแล้วแค่กระสุนพวกมึงเฉียวโดนตูดกูโอ้นุคุง
อุ้ยล้ม
โอ้ยขอโทษ
ลาก่อนฝากที่เหลือด้วยนะ
อย่างกูว่าแล้วไอ้เฮียหามันยากเกินไป
โอ้ยทานมึงเหลือ หนึ่งแล้วทาน
เล็กมึงตายเถอะเพื่อนตายเถอะ
อืม
ดูเลือดแต่ละคนด้วย
สวัสดีบาย
ทำอะไรวะ
ในห้องนี้ก็อบอุ่นดีนะกูว่า ไอ้ไอ้เล็กโดนเราควรช่วยเล็กแต่เลือดกูก็ไม่ไหวแล้วช่วยตัวเองก่อนตอนนี้ โอ้ my god เล็กโอ้ my god เล็กกูขอโทษ มึงคงจะ มาได้แค่นี้เล็ก
ถึง save แล้วถึง save แล้ว
โอเคเล็กเราถึงเวลา sacrifice
กูว่าไอ้ไว้ตายเอ้ยไม่ตาย
อ่า
เอ้ยพวกมึงตายได้เลยออก
เล็กกูปกป้องมึงเอง โอ้
ไอ้ทาน อ่า
yeah
เสียสละ พวกมึงต้องเสียสละเพื่อส่วนรวม
เอ้ามันไม่ตีเล็กอะ
ไบแม่งโคตรชิวอ่ะแบบ
เอาแล้ว แล้วกลัว
โคตรชิวอ่ะ
หน้ามืดตามัวโอ้โอ้
เล็กอีกนิดเดียวมึงก็จะตายแล้วมันเป็นบาปกรรมที่มึงฆ่ากู
ว่าทำไมมันมืดอ่ะกูโคม
เอ๊ะอดทนไว้เพื่อน
ทนไว้อีกนิดนึงทนไว้เล็ก
กูกำลังช่วยมึงอยู่
ไว้อย่าไว้อย่าไว้ออก
ไปไว้ไม่ต้อง
ไว้ไว้ขอบขอบคุณ
ไปมีแต่ตายไว้
เชื่อ
ขอบคุณมาก
รักเพื่อนอะ
รักตัวล่าสุดคือตีประตูอยู่นะ
ไว้แต่กูเห็นมึงอยู่ไกลเท่าเดิมเหมือนตะกี้เลย
มึงจะตายใน
เล็ก มันอุ่นไหมเล็ก
ใน
มันอุ่นไหมเล็ก
ใน
มันหนาวไหมเล็ก
ในสาม
หนาว
สอง
เออ
ตาไม่ชอบสะอาด
ทำไมกูฆ่าได้แค่สิบเจ็ดตัวเองวะ
เพราะมีโอกาสให้มึงได้ฆ่าไง
ไอเด็กมึงเจอกูตานี้มึงจะไม่ได้เล่น
ไอ้
เล่นแค่สามคนพอละ
เออ ตันคอนเทนต์ไงคอนเทนต์
คน
คอนเทนต์นี่อะไรกูก็จะเอามือคืนเหมือนกันไอ้เหี้ยคอนเทนต์ไงงั้นกู
กูพร้อมจะผจญภัยแล้วว่ะเพื่อนไป
ไปกันเลยทุกคน
ทำไมเลือดกูเหลือห้าสิบวะกูกลับห้องก่อน หนีเพื่อนหนีที่นี่ต้องการฮีโร่
เพลงเจอเพลงหมัดชิคเก้นฮอริวขบวนท่าที่สามสิบแปด
ไอ้ตันอยู่ในห้องอยู่เลยเฮ้ยโมโนท็อป
ที่แต่
กูกูกู
ปืนไม่ได้เรื่องเลย
ละ
เล็ก
เห็นอะไรเล็กเออเห็นอะไร
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เห็นอะไรกัปตัน โอ้ไม่นะ ตายหากันหมดแล้ว
นี่อะไรหมดปานกลางเล็กมันโง่คิวได้เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ทานอย่าเพิ่งช่วยมันอย่าเพิ่งช่วยมัน เล็กเล็กมึงเจอกูกระจอกแหวะโอ้
นี่มีมีด้วยเครื่องปั๊มหัวใจเครื่องปั๊มหัวใจ
ปั๊มมึงอะไรเดี๋ยวรอปั๊มมึงเลยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ย โอ้
มันมา
ชัดเจอ
มันมา มันมา อันนี้ไม่เอา ไอ้ไบร์ทจะตายแล้วมึง เตรียมรับไอ้ไบร์ทเตรียมรับไอ้ไบร์ท
เฮ้ยตายแน่
โอ้ยใครยิงกูเลย
กูไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยบนบน
ทำไมเล็กล้มบ่อยจังวะ
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
เล็กกระจอกจัด
เฮ้ยโค้กใครเอาโค้กมา
อะไรวะ
โอ้
อะไร
โอ้ไม่
ไอ้ทาน
กล่องยา
เออเอออย่าอย่าอย่าทำฉัน
โอ้โอ้โอ้โทษ
เรียบร้อย นูบจริงๆอย่าปัดกระสุนด้วยนะ
ฟังฟังวิธีกระสุน อุ้ยอุ้ยเอาใครตีกู
โอ้ยเล็กว่าจะเกรียนมันสักหน่อยอ่ะ
กูขอโทษกูขอโทษจริงๆกูไม่ได้
กูไม่ไหวนะเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยอเมริกาอเมริกาอเมริกาปืนอเมริกาอะดูดิ
เฮ้ยมึงไม่เอา Molotov กันเหรอมี Molotov นะ
โอ้ ทานนายนี่มันใจปั้ม
เล็กอะ
อยู่ตรงไหนวะแล้วแล้วใครอยู่ตรงนั้นวะทานไปไหนเนี่ย
จริงๆเลยว่ะ โอ้ย
ไม่มีใครอยู่กับกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนขี่กูโดนขี่
เห็นไอ้ตันกำลัง
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ขอกูขอกูขอ
เออเฮ้ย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 
เสียงอะไรอะ
เรนโบว์แดชเรนโบว์แดช
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียอะไรหลังกูโอ้
อ่าน
เฮ้ยกัปตันช่วย
ช่วยเองเพื่อน
โอเค
โอ้กัปตัน
ฉันทานช่วยตัวเอง
กัปตัน รีบ
อเมริกาอเมริกา
กูไม่ได้ตั้งใจไว้มึงอะบังกู
นี่มันเกมยิงเพื่อนนี่หว่า
เว้ย
เนี่ยแหละ
เอ้ย
เชี่ยกู
มันเกมยิงเพื่อนเนี่ย
กูแทงเองกูได้เองกูได้เอง
โอ้ย
เว้ยทานกูไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเจ็บทำไมเจ็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บที่แบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตัวโด
โอ้เฮ้ย cover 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 cover
cover อุ้ยมาเต็มเลย
Boomer Boomer
มีใครมีฮิวบ้าง
เอาไปเอาไปเอาไป
รู้สึกเหนื่อย
ทานทานอยู่นิ่งดิ
ๆ
อยู่นิ่งดิ
ไม่เป็นไรตานี้แบกเอง
โอเค
เฮ้ยข้างในไม่มียาว่ะ
นี่มันคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
มากูพร้อม กูพร้อมชุบชีวิตพวกมึงละ
ตรงนี้โอ้โหโคตรยากอะ
ไม่รู้ว่าไม่ไปก็ต้องไปละไอ้เหี้ยมา
คอนเทนต์คอนเทนต์
คนพูดไม่ถูก
วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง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 
วิ่ง
กระสุนกูจะหมดอ่ะ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
เดี๋ยวก็รู้ละ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเองกูกูช่วยพวกมึงอยู่ช่วยพวกมึงอยู่
ไม่เป็นไร
คนจะหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่ง
เฮ้ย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 ไอ้ไบช่วยกูด้วยกูเห็น
ไปทุกคนเดี๋ยวฉันจะดูแลหลังให้ไป
ไม่ไม่ไปทาง
ตัวใหญ่
รีบไป
ไหนไปทางไหน
แต่ข้างหน้าก็ไปไม่ได้
โอ้ย
อย่าไปมองด้านหลัง
คือทำ
เออดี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 ใคร
เฮ้ยเฮ้ยไบ
มาทางรอดแล้ว
โอ้ยโดน
วิ่ง
ช่วยกูด้วยไบช่วย
เลย
วิ่งเล็กวิ่งเล็ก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 วิ่งเล็ก
กูด้วยไบช่วยกูด้วย
มันมาแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นไปยังไง
เสียงแล้ว
ไบเฮีย
มาแล้ว
ขึ้นไป
ไบไบช่วยกูด้วย
เร็วขึ้นไปขึ้นไป
จ็อกกี้จ็อกกี้เออลาก่อนทุก
กูด้วย
อย่ากูอย่ากูขึ้นไปปิดให้พวกมึงกันไว้ไว้
กูอยากปั๊มยา
กูไว้แล้วไปต่อ
เรียบร้อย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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โห
กันอะไรขึ้นเพื่อน
มึงต้องขึ้นมึงต้องขึ้นเล็ก
เล็กขึ้นมาเล็ก
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไปกูนอนข้างมึงไงเพื่อน
ไม่ได้ อย่าชิบเป่งจะขึ้นเออขึ้นได้ละ
โอ้ยตัด
ไม่ไม่ไม่ไปอย่าไป
ขึ้นได้ละ
มาได้แค่นี้แหละโอ้
ไป
เก็บขอเก็บอันนี้คืออะไรไหมพี่พล
ไม่ตันมึงอีกคนเหรอ เล็กข้างหลังเราเล็ก
ไอ้มันยังไปทางไหนวะ
เล็ก ช่วยกูยิงก่อนเล็กกระสุนเลย
เล็กเดินไปอย่าหยุด
กระสุนกูเลยไปสามนัดเล็ก
ทานมึงหิวให้เล็กเลยให้เล็กเดินไป
เล็กกูฝากเลยนะเล็กโอ้เล็กกูกูฝากเลยนะ
ไอ้ทาน
ไปเลยเล็กวิ่ง
ไอ้เล็กวิ่งดี
วิ่งไปเล็กวิ่ง
เล็กตรงไป
ไปทางไหนทางนี้เหรอ
ตายกูให้เล็กตาย
เล็กตรงไปเล็กตรงไป
กูว่าเดี๋ยวมันตายแล้ว เล็ก
โอ้หยุดหยุด
ไอ้อย่าอยู่
เล็กเล็กวิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปเลยเฮียโคตร
เล็กกระสุนกูหมดแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละปิดปิด
ฉลาด ปล่อยปล่อยให้ทานตายเล็กปิดประตูปิด
เสียงอะไรอะ
กูจะ
ประตู
ปิดก่อนที่มึง
เล็ก
ประตูไอ้
จะตายเล็ก
วิ่งเล็ก
เล็กปิดประตู
เล็ก
เฮ้ยไอ้ทานไอ้ทานจะรอดไหม
ลาก่อน เสียงอะไรอะ
เอ้า เอ้าเฮียทานตายแล้วเล็กอย่าเปิดประตูเพื่อน
เอาเอา
อย่า
การ
เอาเอา
การทรมานเล็กยาเล็กยา
อย่าเล็ก อย่า อย่าเปิดประตูเด็ดขาดเล็กปิดประตูไว้ให้แน่นแล้วลืมกูไปซะ
มึงไม่เห็นเงานั่นไหม
คอนเทนต์
เฮียตายเลย
ตัวทานตายแล้ว
คอนเทนต์คอนเทนต์
กูบอกแล้วเกมนี้ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
เออเจอพอบอก
นี่มีกูลเพื่อน
โอ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ
โหลดอยู่เลยอ่ะ
เกมนี้มันต้องมีการเสียสละกันบ้าง
เฮียทานตายแล้วเล็กอย่าเปิดประตูเพื่อน
หนาวไหมเล็ก
อุ่น
ในสาม
เหงา
สองโอ้ไอสัตว์ตายเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไปอย่าไปตันมึงอีกคนเหรอ ลาก่อนไอ้หนู
เนี่ย
เพื่อนคือแนเคาน์เตอร์สไตร์
เอาเอาไอ้เชี่ยเชี่ย ไม่เอาคอนเทนต์นี้ไม่เอาคอนเทนต์นี้ไม่สนุกไม่สนุกโอ้ยเชี่ยอะไรเต็มเลยโอ้โหพ่อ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 
เออใช่ได้สุด
โอ
ไอ้
้
ไอ้ไบโดนลุมไอ้เฮียทุกคนโดนลุม
โอ้
ทุกคนอยู่กันเป็นกลุ่มไว้อยู่คนอยู่กันเป็นกลุ่ม
ด้วย
โอ้
ช่วยกูด้วย
ไปไปกูช่วยกูเราเราหลังชนฝาหลังชนฝาแบบหนังไงหนังไงเรากลับไปอยู่ใน
อ๋อ
safe safe house แล้วเราอยู่ตลอดไปไม่ได้หรอวะ
ได้ยินเสียงไหม
เสียงร้องไห้อะ
เราจะทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกันนะ
นั่นเหรอ
ไอ้
ค่อย
กูโดนอะไรอ่ะ
ยาวี
หมดแม็กกูเลย
ๆฉลาดจริงๆตันกันตาย
คอนเทนต์คอน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อยู่ไหนวะ
นะนะ
เรียบร้อยตันโดนแล้วไอ้ตันโดน
ช่วยกูด้วยทุกคน
จางๆแล้วควัน
ออกจางๆและกระสุน
เฮ้ยมันหลบอ่ะไอ้ที่มันฉลาดจังวะ
มันนั่งจ้องปืนอยู่
โอ้
เอ้าทาน
ตอนหน้าตากับตันเลย
อาบแดดตอนกลางวัน
เฮ้ยเฮ้ยไม้แค่ตูด
กูพร้อมแล้วมา
เอ้ยทานอย่าบอกนะว่าจะสลายชีพอ่ะโคตรเท่เลยนะเพื่อน
เปล่า
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลยทาน
โอ้ย
เฉียบด้วยนะลองลอง
โอ้ เขาเรียกว่าประสบการณ์สอนคนโอ้
คอนเทนต์คอนเทนต์
ผลเพลินกันด้วย
โอ้ยังใช้ได้ไม่หมดเลย
เครื่องปั๊มหัวนมขอไอ้กระสุนเพลิงคืออะไรวะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกระสุนเพลิง
อุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยเพลิงจริงด้วยเพลิงเพลิงอูละอีเลโนละไนโคโตละไนโคโตอยู่คือ
ข้างหลังโอ้ หิวเลือดเมื่อกี้
โอ้
อ้าวเพลิง
เรียบร้อย เพลิงฆ่าเพื่อนจริงๆไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้ไว้ไอ้ไว้มึงเป็นไก่ย่างเชสเตอร์คิว
โคตรฮอตเลยว่ะเพื่อน
เป็นคนฮอต
เฮีย achievement ชุบเพื่อน
เฮ้ย
เฮียนี่มันคอนเทนต์คอนเทนต์
เอ้ยเอ้ ยโอ้โหโอ้ไปแล้วลาก่อน
ไอ้ไว้อย่าหนีกูอย่าหนี
ใครก็ได้ช่วยตา
โอ้
ไปเลยพวกมึง
เฮ้ยมาแล้วแล้วกูจะลงยังไงอะ
ไปนอนด้วยกันในนั้นแหละพวกมึง
ยิงพี่โตอยู่ยิงพี่โตอยู่
เฮ้ยเฮ้ยทานทานมึงมึงช่วยกูด้วยได้ไหม
เฮ้ยตันมันอยู่ไหนวะโอ้นี่ไงไอ้สัตว์เล็กช่วยตากล้องก่อนเล็กช่วยตากล้องก่อนเล็ก เอาเล็กเหี้ยอะไรกับตันช่วยกูตากล้องก่อน กูจุกกูจุกไอ้สัตว์เฮ้ยมันติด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 
อย่าช่วยกูกูนั่งให้แล้วโอ้ยตันขอโทษ
มันติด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 
ตันขอโทษ
ไปหนีออกมาไปนั่นแหละ
เออ
เฮ้ยลุมยิงมาแน่เดี๋ยวมันก็ตาย
เฮ้ยลุมยิงมันเดี๋ยวมันก็ตายไอ้เหี้ย
เออเกมจบโอ้ยเฮ้ยเอ้ย
เนี่ยเราเราต้องให้ทานแบกแล้ววะ
มึงเจอกูไอ้ผีกระจอก